อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามายกดูกันนะครับผม นี่โอ้โห สุดยอด ยังดกยังยาวเลยครับผมนี่ทั้งดกนี่นะครับผมนี่คือมันแปลงมันสำปะหลังที่พี่โตกำลังจะขุดนะครับผมนี่บางบางส่วนขุดไปมั่งแล้วนะครับผมนี่นี่อันนี้ช่วงนี้กำลังตัดต้นเดี๋ยว เดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะขุดแล้วนะครับผมอ่าฝั่งนี้ยังตัดต้นไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดขุดตรงนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวพี่โตจะพาไปดู หัวมันในไร่กันนะครับผม อันนี้มันที่อยู่ในไร่นะครับผมนี่พี่โตใช้ใช้ไม้งัดงัดขึ้นมามั่งแล้วนี่นะครับผม ก็ถือว่ายาวใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมอ่ะดินเริ่มแตกแล้วลุยลุยต่อเลยหนึ่งสองอืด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  อืดโอ้อึบอึบอึบอ่า นี่นะครับเดี๋ยวพี่โตเอาเคเอาก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามายกดูกันนะครับผม นี่โอ้โห สุดยอด ยังดกยังยาวเลยครับผมนี่ทั้งดกทั้งยาวเลยอันนี้คือหัวเมื่อกี้ที่เรานั่นมาอันนี้ดกกว่าอีกนะครับผมแล้วก็อันนี้อันนี้ข้างๆ ที่พี่โตถอนไปแล้วนี่นะครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลยนะครับผมเยี่ยมเลย นี่ครับผมเดี๋ยวพี่โต บางส่วนที่พี่โตถอนไปแล้วก็มีนี่นะครับผม อ๋อนี่นะครับผม สุดยอดเลยครับผม อ่ามันสำปะหลังของพี่โตแปลงนี้นะครับผมพี่โตใส่ขี้ไก่รองพื้นไปไร่ละห้าสิบกระสอบ ต่อหนึ่งไร่นะครับผมแล้วพอมันอายุได้สามเดือนขึ้นไปนะครับผมพี่โตก็ใส่ ยูเรีย ผสมสิบห้า สิบห้า สิบห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับผมพอแล้วก็เอามาผสมกันรวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณตกไร่ละหนึ่งลูกก็คือ ยูเรียหนึ่งลูก สิบห้า หนึ่งลูกศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หนึ่งลูกพอเอามาผสมกันแล้วเนี่ยก็จะใส่ได้สามไร่นะครับผม นี่นะครับผมฮอร์โมนไม่ได้ฉีดนะครับแปลงนี้แปลงนี้ฮอร์โมนไม่ได้ฉีด แต่ก็หัวก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม พื้นที่ของพี่โตเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แร่ธาตุไม่ค่อยได้สูงมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ชายเขาเนี่ยพี่โตให้ดูนะครับผมมันเป็นพื้นที่ชายเขาแบบเนี้ย มันจะ แร่ธาตุมันจะน้อยเพราะว่าเวลาฝนตกอ่ะน้ำมันจะพัด พัดจากที่สูงมันน้ำมันจะพัดดินพัดหน้าดินพัดเอาแร่ธาตุ ที่พี่โตมีนะครับผมไหลลงไปไว้ข้างล่างหมดนะครับผมทำให้ดินของพี่โตเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเสื่อมโทรมเร็วเสื่อมสภาพเร็วนะครับผมแต่พี่โตก็ พยายาม ใส่ปุ๋ยรองพื้นเพิ่มนะครับผมพยายามใส่ขี้ไก่ทุกปีนะครับผมคือคือมันของพี่โตเนี่ยถ้าถ้าพี่โตไม่ได้ใส่ขี้ไก่เนี่ย โอกาสที่จะได้หัวขนาดนี้นี่คือน้อยมากนะครับผมน้อยน้อยเลย ต้องต้องใส่ขี้ไก่ไร่ละห้าสิบกระสอบนี้เกือบจะทุกปีเลยนะครับผมเต็มที่เว้นได้ไม่เกินหนึ่งปีนะครับผมพอปีปีปีต่อไปก็ต้องใส่แล้วถ้าไม่ใส่นี่คือหัวนี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับ